ตอนนี้น้องต้ายืนอยู่ที่ หน้าองค์
วัด หน้าองค์
พระพุทธรูปยืน
ที่วัดอินทรวิหาร
ใช
เดี๋ยว่ไปตรงระฆังทองห่มผ้าผืนใหญ่ลำดับที่
ครับผมวัดของใครครับวัดมีหลวงพ่ออะไรดัง ๆครับ
สมเด็จพระพุทธจันโต
13นะ
ชื่อเต็มๆสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหม
สมเด็จพระพุทธจันโตพรหมรังสีครับ
ครับเก่งมากอ่ะมามืดปะเนี่ยอ่ะยกไปกลางแดดนะนิดนึงให้เห็น
โอ้องค์ใหญ่มาก
อ่ะยกมือไหว้ยกมือไหว้พระองค์ท่านยกมือไหว้ โอ้โห แดดร้อนอ่ะหลบหลบหน่อย
เราก็ร่วมบริจาคร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ
วันนี้ต้ามากับกงนะมากับกงมากับพ่อสามโกนะกงพามาเที่ยวมาไหว้พระทำบุญกันวัดองค์ใหญ่สวย
พระพุทธรูปองค์ใหญ่ แล้วดูเท้าท่านเดี๋ยวผม
แล้วดูบรรยากาศดูบรรยากาศครับโอ้ตกแต่งสวยงามมากวัด ดอกไม้ร่มรื่นนะครับ
พ่อครับ พ่อครับ
ครับผม
ให้ลูกน้องดูได้ไหมผม
เราก็ ร่วมบริจาค
ใช่ใครครับ
ลูกน้องอะ
ร่วมทำบุญ
ลุงน้องไหนอะ
ลูกน้องที่ขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว
อ๋อเดี๋ยวพ่อไปให้ลุงน้องดู ลุงน้องคิดถึงต้าเนี่ยลุงน้องบอก อยากจะทำกีตาร์ก๋วยเตี๋ยวให้กีตาร์กินฟรีกีตาร์ไม่มาสักที
เราก็ร่วมบริจาคไปอธิษฐานห่มผ้าเลยนะตรงระฆังทองใส่
วัดอินทราราม
ครับ
รองเท้าเดินขึ้นไปเลย
สมเด็จพระพุทธจันโตโอมรังสี
เดี๋ยว ไปไห ว้
ขึ้นไปเลยจับใจกลางนะห่ม
องค์หลวง
สมเด็จพระพุทธจัน
ผ้าผืนใหญ่ลำดับที่ 13
องค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตที่ว่าอยู่หลัง ไหนไม่รู้